สวัสดีครับ เข้าสู่ชั่วโมงของการออกเทปใหม่กันแล้วนะครับ วันนี้จะเป็นเรื่องอะไรดีครับ ทางลัด Photoshop ชื่อเรื่องค่อนข้างที่จะงง อย่าหาความหมายเลยนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเป็นเรื่องที่เราจะมาคุยกันในเรื่องของทำยังไงให้มันเกิดผลงานที่ดีที่สวยนะโดยที่เราไม่ต้องมาเน้นวิชาการนะครับ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าผมจะไม่ใช้ทับศัพท์ในเรื่องของเครื่องมือต่างๆนะเพราะว่าบางทีเนี่ยเราจะเสียหัวสมองนะครับและความวิตกกังวล ในการที่เราจะต้องจำแล้วมันยังจำไม่ได้ ชื่อเครื่องมือมันเยอะมากจริง ๆนะครับ เรามาดูว่าเราจะเอาเครื่องมือนี้มาใช้ทำอะไรจำรูปร่างหน้าตามันดีกว่านะครับ แทนที่จะไปจำชื่อมัน เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะทำกันคือผลงานที่ออกมาแล้วดูดีนะครับ เราเน้นตรงนั้นนะครับ เราจะไม่เน้นวิชาการ ผมสุทธิพงศ์ครับ Learn Free School ใครอยู่กับเราเรียนฟรีตลอดนะครับ แล้วสิ่งที่เราสนับสนุนความรู้นะครับ จะเป็นเรื่องที่เอาไปทำได้แล้วใช้เป็นอะไรครับ เป็นผลลัพธ์ทางการตลาด เป็นผลลัพธ์ในการสร้างความสัมพันธ์ เป็นผลลัพธ์ในการแสดงออกถึงไลฟ์สไตล์ของเรานะครับ ว่าเรานะมีระดับนะฮะ เพราะฉะนั้นงานของ Photoshop เนี่ยจะอิงกับงานช่างและงานศิลป์นะครับ งานศิลป์หรือว่าเราอาจจะเรียกว่า art แต่ในกรณีที่เราเรียนนะครับ จากบทเรียนต่างๆ ที่ผมนำมาแบ่งปันเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วจะเป็น commercial art ก็คือ art ชนิดที่สามารถจะเอาไปใช้กับทางการค้าได้นะเพราะฉะนั้นจะมีประโยชน์นะครับ จะไม่ใช่ art เฉพาะสื่อกันเฉพาะเรื่องของอารมณ์ความรู้สึก เพียงแต่ว่าภาพที่แสดงออกมันดึงดูดให้คนมีอารมณ์ร่วม มีความรู้สึกร่วม เพราะฉะนั้นการเรียนแบบนี้จะเกิดผลลัพธ์ทางการตลาดนะครับ อย่างแท้จริงสำหรับบทเรียนเรื่องนี้นะครับ จะเป็นเรื่องของการที่เราทำยังไงเราถึงจะนำ feature หรือ tool นะครับ แยกกันนะฮะ feature จะอยู่บนสุดเลยเป็นเมนูด้านบนนะครับ tool จะเป็น sidebar อยู่ทางด้านซ้ายนะฮะเพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะทำความรู้จักกับทั้ง feature และทั้ง tool เราก็ต้องรู้จักหน้าตาโปรแกรมก่อนใช่ไหมครับ เป็นโปรแกรมที่หน้าตาดีนะครับ แล้วก็นิสัยดีเหมือนเดิมด้วย โปรแกรมอะไรก็ไม่รู้ อายุยิ่งมากยิ่งดูดี เหมือนใครบางคนเปล่าครับ ถ้าเหมือนก็ดีใจด้วย และให้เหมือนเรื่องนี้ด้วยนะครับ เกิดทักษะความเฉลียวฉลาดแบบหาตัวจับยาก ณ เวลานี้จะหาโปรแกรมที่สร้างผลงานกราฟิกเท่า Photoshop ไม่มียืนยันนะครับว่าไม่มี มาดูต่อนะครับว่าลำดับเรื่องความเข้าใจให้เป็นตามนี้ก่อนนะครับ อย่าเพิ่งข้ามขั้น อย่าเพิ่งใจร้อนนะครับ ไม่งั้นเราจะสับสนนะเพราะว่าหน้าตาโปรแกรมก็เปลี่ยนไป แต่ว่าให้ดูนะครับสองส่วนเท่านั้นเองนะครับ ในส่วนที่ผมจะเริ่มตอนนี้ 1 คือ slide bar ที่เป็นเครื่องมือนะครับ และอันที่ 2 ก็คือเมนูด้านบนนะครับผมจะตัดภาพมานะครับ เรามาเข้าสู่หน้าตาโปรแกรมกันเลยนะครับ หน้าตาโปรแกรมเป็นอย่างนี้ การเปิดโปรแกรมไม่ต้องอธิบายนะครับ คือขอ ว่าทุกคนเปิดเป็นอยู่แล้ว เมื่อกี้ที่ผมบอกว่าฟีเจอร์อยู่ด้านบนสุดนี่คือตรงนี้นะครับ File Edit Image Layer นะฮะ Type Select นะฮะเรื่องต่างๆ พวกนี้นะจะเป็นเรื่องที่ว่าเป็นคุณสมบัติ นะฮะ เป็นประสิทธิภาพ เป็นความสามารถ ซึ่งเราแปลเป็นภาษาอังกฤษว่าฟีเจอร์นะฮะ คราวนี้มาดูทางด้าน sidebar ด้านซ้าย ทางด้านซ้ายจะเห็นว่าแหลมๆเนี่ย เราเรียกว่าเป็น selection นะครับ ในนี้เขียนว่าเป็น move to นะฮะ ตรงนี้ ก็จะมาแล้วนะ ก็จะมีชื่อต่างๆเลย แต่เราจะเรียกสามเหลี่ยมวงกลม นะฮะ ตรงนี้ทำหน้าที่อะไร เป็น marquee tool นะฮะ ไว้สำหรับ จำกัดวง จำกัดพื้นที่ หรือ เป็นการทำการหลังจากที่เราเลือกพื้นที่แล้วค่อย select นะครับ ด้วยตัวนี้นะครับ ตรงนี้ถ้าเรามาอธิบายแล้วชื่อเครื่องมือแล้วก็หน้าที่ของเครื่องมือ จนถึงอันสุดท้าย 10 กว่าอย่าง เชื่อไหมครับว่าคนที่เรียนจะไม่ได้อะไรเลย เพราะฉะนั้นเราจะไม่พูดในเรื่องของชื่อแล้วก็ ความสามารถของเครื่องมือ เรามาเริ่มนะครับ สิ่งนี้นะฮะทำความเข้าใจย้ำ ทางด้านบนเป็นประสิทธิภาพของโปรแกรม ทางด้านซ้ายเป็นเครื่องมือของโปรแกรม แล้วทางด้านขวาล่ะครับ นะฮะ พอเราเข้าใจตรงที่ผมอธิบาย นะ sidebar แล้วก็ top bar เรามาดู right bar นะครับ ภาษาอาจจะไม่เหมือนชาวบ้านเขาบ้างนะไม่เป็นไรนะฮะ เราถือว่าทางด้านขวาเนี่ย ผมให้ดูแค่ 2 ตัวนี้นะฮะ จริงๆเขาจะมีเยอะมาก เยอะมาก เยอะมาก อย่าเพิ่งไปยุ่งกับมันนะครับ ให้ดูแค่ 2 ตัวนี้ history แปลว่าประวัติศาสตร์ นะครับ ก็คือ สิ่งที่เราทำไปแล้ว เดี๋ยวเราจะเรียกกลับมาดู กับอีกอันหนึ่งตัวนี้สำคัญที่สุดของโปรแกรม Photoshop ถ้าไม่มีคำว่า Layer โปรแกรม Photoshop เดินไม่ถูกเลยฮะ ไม่รู้ว่าจะเดินหน้าไปยังไงนะครับ เพราะว่าการทำงานเนี่ยจะเหมือนกับเราเขียนอะไร ไม่ว่าจะเป็นตัวหนังสือเป็นภาพนะครับ ภาพใหญ่ภาพเล็กนะครับ ภาพสีเข้มสีอ่อน นะฮะ จะถูกวางเหมือนกับอยู่บนแผ่นพลาสติกใส แล้วมาเรียงซ้อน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 กัน และเรามองจากด้านบนลงไป ถึงจะเห็นภาพที่สมบูรณ์ เวลาเราจะแก้ก็แก้ทีละชั้น นะครับ ตอนนี้เราเริ่มทำความเข้าใจตรงนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวขั้นต่อไป เราก็จะว่ากันต่อว่า แล้วการทำงานล่ะจะทำยังไง อย่างแรกนะครับ ผมจะแนะนำตรงนี้ก่อนเลย นะครับ เป็นฟีเจอร์แรกนะครับ แล้วก็ ให้ดูตัวแรกด้วย คือคำว่า new new นี่ก็คือการที่เราเปิดขึ้นมา เพื่อสร้างพื้นที่การทำงานนะครับ พื้นที่การทำงานหมายถึงอะไร เวลาเราจะเขียนหนังสือเราเขียนบนอะไรครับ เราเขียนบนกระดาษ คราวนี้ถ้าเป็นกระดาษ A4 นะครับ เหมือนกับที่เขาขายกันในห้าง หรือว่าที่เราเขียนหนังสือกันเนี่ย นั่นคือไซส์ A4 ไซส์ A4 มีความกว้างแค่นี้ นะครับ 21 เซน นะครับ มีความสูง 29.7 เซน นะครับ คราวนี้ ไซส์กระดาษทำไมถึงมี 300 ตรงนี้ด้วย 300 นี่คือเวลาที่ภาพที่เรานำเข้ามา แล้วปรากฏ อยู่บนกระดาษนะครับ จะมีความหนาแน่นของภาพนะครับ ที่เรียกว่า resolution นะฮะ อยู่ที่ 300 พิกเซล ตรงนี้เราสามารถจะแก้ได้นะครับ แต่โดยมาตรฐานสำหรับงานพิมพ์นะฮะ จะใช้ 300 คราวนี้ตรงนี้เราลองเลือกดูนะครับทำความเข้าใจก่อนตัวนี้นะฮะเป็น basic ถ้าเกิดเราเลือกว่าเป็น photo ล่ะ วันนี้เราจะอัดรูป เอาไซส์ไหนดีล่ะ ถ้า photo landscape นะครับ อันนี้เป็น2คูณ3นิ้ว เราก็สามารถจะปรับไปได้เรื่อย หน้างานก็จะออกมาเหมือนกันนะครับ คราวนี้ถ้าเราเกิดจะทำเว็บ เราก็จะมาเลือกอันนี้ คราวนี้จะไม่ออกมาเป็นเซนละ ออกมาเป็นพิกเซล resolution แค่นี้ก็พอแล้ว 72 นะครับ ถ้าใครไม่มั่นใจก็ปรับเป็น 100 150 ก็ไม่มีผลนะครับ เพราะว่าไม่มีผลทางด้านการแสดงจะช้าลงหรือเร็วขึ้นนะฮะ ตรงนี้ก็ทำให้ได้ภาพเท่าเดิมเหมือนกัน เราย้อนกลับมานะครับว่า ผมอยากจะให้พวกเราเนี่ยวาง basic กันที่เราคุ้นที่สุดเลย คือกระดาษ A4 นะครับ กระดาษ A4 สีอะไรครับที่เราใช้อยู่ สีขาว โอเค แต่เราเลือกได้นะครับว่า เราซื้อกระดาษสีดำมาใช้ซะ แต่ว่าอย่าพึ่งเลยนะ แต่ตรงนี้สิครับ ตรงนี้น่าสนใจที่สุด ตรงนี้จะทำให้พื้นของกระดาษเนี่ยเป็นสีใสเลยนะ transparent ตัวนี้ทำให้พื้นกระดาษเป็นสีใส เกิดผลดียังไงครับ เกิดผลดีตรงที่ว่า เวลาเรานำไปใช้ เราไม่ต้องเอา background ไปด้วย บางทีเราไปใช้ในโปรแกรมอื่น เราเซฟไปเป็น JPEG นะครับ แล้วเราเอาไปใช้เนี่ย สีขาวที่อยู่ด้านหลังภาพมันติดตามไปด้วย นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เดี๋ยวเวลาเซฟนะครับ ผมจะอธิบายวิธีการเซฟเป็น PNG นะฮะ เป็นนามสกุล PNG แล้วเราสามารถจะเอาไปใช้แบบโปรเลยนะฮะ คราวนี้เรามาดูเอาสีขาวก่อนนะครับ เป็นเท่ากับกระดาษ A4 ลองคลิกดูนะฮะ นี่ไงครับ นี่คือกระดาษ A4 ที่เราจะใช้ในการที่จะเขียนจดหมาย ในการที่จะใส่รูป ตอนนี้เราเริ่มเข้าใจแล้วนะครับ ทุกคนถ้าจะเรียน Photoshop ให้เรียนตาม step นี้นะฮะ 1 คือเข้าใจนะฮะ top bar ด้านบนว่าเป็นประสิทธิภาพของโปรแกรมนะครับ ประสิทธิภาพอย่างเช่น คุณมีรูปแล้ว คุณอยากจะให้รูปเนี่ยเบลอ คุณอยากจะให้รูปเนี่ยกลายเป็นภาพสีน้ำมัน คุณอยากจะให้รูปเปลี่ยนสี คุณอยากจะให้รูปสว่างหรือมืด นี่เป็นประสิทธิภาพความสามารถนะครับ ซึ่งผมเรียกว่าฟีเจอร์ของโปรแกรม Photoshop แต่คราวนี้ถ้าคุณอยากจะให้รูปของคุณเนี่ยนะฮะที่มันมีเพื่อนๆที่คุณไม่อยากจะเอามาโชว์ทั้งหมด คุณอยากจะโชว์ของคุณกับแฟน คุณก็ตัดข้างๆข้างๆข้างๆออกหมด อันนี้คุณต้องใช้เครื่องมือเหมือนกับค้อนเหมือนกับเลื่อยแล้ว นะครับ เพราะฉะนั้น sidebar ตรงนี้เรียกว่า tool tool ทั้งหมดเนี่ยนะฮะ tool ทั้งหมดนี่คือเครื่องมือนะครับ รวมถึงข้างล่างสุดนะครับ การให้สี การเปลี่ยนสีนะครับ ก็เป็นเครื่องมือหนึ่งนะครับ เราจะมาเริ่มกับตัวอย่างที่ เราจะทดลองกันชิ้นงานแรกกันนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ย ในเมนูนี้นะครับ ที่ผมอธิบายพื้นฐานตรงนี้เราจะจบแค่นี้ก่อนนะครับ เพื่อให้เพื่อนๆได้พักแล้วก็ลองทบทวนฮะสิ่งที่ผมพูดไปมีอยู่เพียงแค่ 3 เรื่องเองนะครับ คือเรื่องของ Tool เรื่องของ Feature นะครับ แล้วก็เรื่องของการเปิดหน้ากระดาษออกมาทำงาน เดี๋ยวเราดูในเมนูต่อไปกันนะครับ